สวัสดีครับเบนจีครับ AF12 ครับ
ต่อเลยครับ ท่านต่อไป
สวัสดีค่ะ เมย์ F12 ค่ะ
น้องเมย์ ต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะ เบน AF12 ค่ะ
อ๋อมีสองเบนซ์มีสองเบนซ์
ใช่
สวัสดีครับโจ๊กเกอร์ครับ
อะฮะ ฮะพี่คะ นี่คือบอลลูนทองหรือไงคะพี่เสียงดังขนาดนี้อ๋อแซวแซวอ่ะต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวค่ะ
ไอ้แพรป้ายใหญ่มากเลย
อันนี้ลงทุนทำเองไหม
เฮ้ย
เอาไม่ใช่
ตอบจะบ้าเลย
โอเคต่อไปครับ
ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะเจ้าโอนะคะ
จ้า เฮ้ย หล่อเลยหล่อเลย
จริงจริงๆฮะเดี๋ยวผมจะคุยกับน้องน้องเจ้าโอ๋ใช่ไหม
อายไหมเป็นผู้ชายอายไหมเนี่ย
นี่ จะบอกว่าเป็นผมจริงๆผมชื่นชอบทุกคนนะครับแต่คนที่ผมชอบมากที่สุดเลยครับนี่
อ่ะเฮ้ย
เป็นผู้หญิงที่หล่อกว่าผู้ชายนะครับทุกวันนี้ คนอย่างผมอายไปเลยทีเดียว
อ่ะต่อไปเลยค่ะ
ต่อไปครับ
สวัสดีครับ แม็กครับ
แม่ โอ้
ไม่เสียเชิงแชมป์บอกเลย
นี่ นี่นี่นี่ไงนี่ไงแม็กกับเมย์ไงแม็กกับเมย์
แม็กเมย์
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อแม็กเมย์อันนี้ที่มาของ M M Love M เนี่ยนะ
ที่มาของไบฟอร์มัมเนี่ยเห็นไหมป้าย
<laughs> ต่อไปครับจากแม็กมา
กรี๊ดแบบนี้ผมไม่ต้องแนะนำไหมครับ ถ้าดัง
ไม่ได้สิครับ
เอาให้ดังเอาให้ดังกว่า
สวัสดีครับผมโบ๊ทครับ
บอ ส
เยี่ยมยอดหน้าม้าเราเยอะครับ
น้อยหน้าที่ไหนต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ พลอยใสค่ะ
พลอยสา อ๋อเนี่ยกัส อะไรนะ กัสใสเหรอ อ๋อ
ต่อก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าใครเป็นใครที่มาของป้ายคืออะไร
อ่ะ
สวัสดีค่ะ จูนค่ะ
เจนสาวเสียงทรงพลังเวอร์
ครับ
ชอบต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับโฟกัสครับ
ก้อยอ๋อกัสใสกัสใสนะ กัสใสกัสใส
และต่อไป
สวัสดีครับผมมาริโอครับ
โอ้ย บอกเลยบอกเลย บอกเลย 2PM ก็ 2PM เจอริวจิหงายไปเลย
เป็นไง
เป็นไง
งานที่แล้วไปสัมภาษณ์เจมส์จิมายังไม่เท่าริวจิเลยนะบอกให้
น้องๆทั้ง12 คน
12 ท่านนะครับตอนนี้
อยากให้ฝากผลงาน
ครับตอนนี้ถามนิดนึงใครเป็นคนตอบน้องแม็กซ์ละกันพี่ขออนุญาตถามน้องแม็กซ์
มีผลงานอะไรบ้าง
ครับ
นะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้มามีผลงานของ 4 คนสุดท้ายครับ ชื่อ The Phonorist Project ครับ
ครับผม
เป็นเพลงของ 4 คนสุดท้ายที่จะร้องกัน
มีใครบ้าง 4 คนมีใครบ้าง
มีแม็ก
นี่
มีมาริว มีโบ๊ทแล้วก็มีเบนซ์ครับ
อ๋อ โอ้ อันนี้ทำมาแข่งกับคอนเสิร์ตอะไรสักอย่างที่ไม่รู้ส่งไปพระเอกคนเดียว
ไม ไม่นี่เจ๋งกว่า นี่AF เขาคัดน้ำเชื้อมาสี่คนโดยเฉพาะเลยนะ
ไม่ใช่หัวเชื้อดีๆหัวกะทิหัวกะทิ
อ๋อหัวเชื้ออ๋อหัวกะทิเหรอ มันไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไรอะ
นะครับและตอนนี้จากโปรเจกต์นี้นะครับเป็น4คนคนละ character เลยใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็แต่ว่าร้องในเพลงเดียวกันครับ
อ๋อร้องในเพลงเดียวกันแต่
ใช่ครับ เป็นแนว pop rock ครับ
ป๊อปร็อกคือร้อง featuring กัน4คน
ใช่ครับ
นะครับเป็นผู้ชาย
เฮ้ย
featuring กัน4คน
featuring กันสี่คนเลยเหรอ
ใช่ featuring กัน
น่าสนใจนะ
แล้วนอกเหนือจากงานเพลงตัวนี้อันนี้ปล่อยไว้ยังครับเพลงนี้
เร็วๆนี้ครับ จะได้ฟังกันแน่นอนครับ
เร็วๆนี้ติดตามได้
ครับ แล้วก็อีกผลงานหนึ่งคือซีรีส์ครับ AF12 The Series
เฮ้ย
มีซีรีส์ด้วยเห
มีซีรีส์
ใช่ครับ
รอฮะ
ด้วย
ชื่อซีรีส์ว่า
เป็น AF12 The Series เลยครับ
AF 12ก็คือในซีรีส์เนี่ยมีแค่
AF12 The Series
มี 12 คนเล่น
AF12
ใช่
นะครับ
อ๋อ ติดตามได้ทางไหนคะ ติดตาม
ติดตามได้ทางไหนครับพี่เมย์ครับ
True for You เลยค่ะ
ครับ ผม
True for you
ก็คือ ใช่ก็คือทาง
ครับ
ครับ
True Vision ของเรา
ใช
ทุก
อ๋อ
่
คนเล่นกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
เล่นด้วยกัน
ก็จะมีพี่มีนักแสดงรับเชิญด้วย
ขาด คน ขับรถไหมคนขับรถ พี่
ถ้าเรียกไม่ต้องเรียกพี่เรียกลุงก็ได้
ใจเลย
เรียกลุงดีกว่า
แรกลงเหรออ่ะ
นะครับ สัมภาษณ์ใครดีใครอยากสัมภาษณ์ใครอยากสัมภาษณ์คนไหนสัมภาษณ์ใครฮะ
อ่ะ
ริวจิก่อนใกล้มือใกล้ใกล้มือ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 ใกล้ตัวผม
บอกแล้ว 2PM ก็ 2PM หมดเจอริวจิเข้าไปหงายเงิบ
นะฮะและ ใน AF12 The Series น้องริวจิเล่นเป็นตัวละครไหนเล่น character อะไร
อ่าจริงๆชื่อตัวละครยังบอกไม่ได้เนาะ
อ๋อยังไม่บอกนะ
ยังบอกไม่ได้
ใช่ครับ
โอ้โห
character
ยังไม่มีการปล่อย teaser เลยใช่ไหม
แต่ว่า character นี้ก็จะเป็นผู้ชายหน้าตาดีๆแบบนี้แหละ
คือเรื่องนี้ต้องยอมเขาแหละ
เออ
ต้องยอมเขา
จริงๆเป็นผู้ชายมุ่งมั่นครับ แล้วก็มีความต้องการสูง
ความต้องการสูง
เฮ้ยเดี๋ยว
ต้องการที่จะแข่งขัน
อ่า
น้อง
เนี่ย
พี่บอกว่า อย่าใช้คำคลุมเครือช่วงนี้
อ๋อ
ช่วงนี้กระทรวงวัฒนธรรมรุนแรงมากนะครับ
เข้าใจเข้าใจครับก็เป็นผู้ชายที่ต้องการมีความต้องการแข่งขัน
มีความต้องการทะเยอทะยานสูง
ถูกต้องใช่
โอเค
นะคะ
และในเรื่องนี้ในซีรีส์นี้ทุกคนเป็นเพื่อนกันหรือว่าต่างคนต่างที่มากัน
ต่างคนต่างที่มาครับผม
แล้วก็มารู้จักกัน
ใช
แล้วก็มารว่มตัวกัน
มีซีนที่เข้าพร้อมกัน12คนบ้างไหมครับ
มีค่ะมีหลายๆ
มีแน่นอนครับ
มี
ซีนเลย
มีแน่นอนใช่ครับ
แน่นอนนะครับผมวันนั้นต้อง
อันนี้จะ
ถ่ายกลางสนามฟุตบอลใช่ไหมครับ
ตอนนี้ teaser ออกมายังคะ
ยังค่ะ
ยังไม่ออกอ๋อนี่แต่ว่าเรามาบอกแบบเกริ่นๆก่อนเลยนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวติดตามชมนะครับสำหรับ
ใช่
บ้านใครติดจานทูครบทุกคนไหมเนี่ยฮะ ติดจานทูครบไหมฮะถ้าเกิดว่าใครมีจานเก่าๆเอามาเล่ขายได้นะ
ทูติดนะ
ขายของซะเลย
เอาละครับก็ก่อนที่วันนี้จะให้น้องๆเขาไปพบแฟนคลับของเขานะครับก็ขอบคุณน้องๆทุกคนก่อนจากกันวันนี้ฝากผลงานย้ำอีกทีแล้วกันนะครับ
ค่ะ มีอะไรอยากจะบอก มีใครอยากจะบอกอะไรแฟนคลับไหมคะ
ก็อันดับแรกเลยค่ะ ก็ติดตามพวกเรานะคะได้ที่ AF Update ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ เป็นทั้ง IG Twitter Facebook AF Update ได้หมดเลยค่ะ
ชื่อ AF ชื่อ
ค่ะรวมถึง True
ใช่
ข่าวสารพวกเราได้หมด
Fantasia ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เลย
แล้วก็ True
คะ
ครับ
Fantasia ด้วยค่ะ
ก็คือทุกช่องทางทั้งโซเชียลแล้วก็
ใช่
ค่ะ
ทางเคเบิลนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะรบกวนกัดใส่อะเพื่อนหลงมาตรงนี้คนนึงนะผมมีป้ายหลงมาก็คือ
ดึงกลับด้วยฮะ ดึงกลับด้วย เอาละครับ วันนี้ขอบคุณน้องๆ AF12 ทุกคนมากนะครับผมทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณเราทั้ง 12 คนด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครอยากถ่ายรูปก็อาจจะมีนะ
น่าจะมีเดี๋ยวให้น้องๆได้พักก่อนแล้วกันนะครับผม
ไปดัก เอา ไปดักเอาแล้วกันว่าน้องจะออกทางไหนนะไปดักเอาอ่ะยังไม่ไปกันอีกเหรอน้องจะไปแล้วเนี่ย
ไปดักเอา ยังไม่มีเสียงอีกเหรอฮะ เสียง
ยังไม่ไปอ่ะเฮ้ยนู่นเขาไปนู่นหมดแล้วน่ะเชิญค่ะ
ยังเบาไปเลยนะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ AF12 ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เราไม่ได้ไล่แฟนคลับนะ
ขอบคุณครับ
แต่เราอ่ะอยากให้แฟนคลับทุกคนได้ถ่ายรูปแล้ว
บาย
meet and greet กันแบบใกล้ชิด
เชื่อไหมว่า
นะคะเพราะว่า